ครับมื้อนี้ก็มาเว้าทั่วไปนะครับเรื่องงานเมืองนอกนะครับ คืองานเมืองนอกมันก็บ่ได้ อ่า สวยหรูนะครับ บางทีบางอย่างมันก็อาจจะฝืนๆจิตใจแหน่เพราะว่า อ่าอย่างก็ต้องแต่ละมื้อยามเมื่อยก็ต้องให้กำลังใจตัวเจ้าของนะครับบางเทื่อปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวนะครับ ก็ต้องสู้กันไปมื้อหยุดก็พักผ่อนพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็สู้งานกันไปนะครับ มันบ่มีหยังสวยหรูเลยทุกอย่างเลยทีนี้ ก็ให้เบิ่ง แปลงผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนำครับ งานเมืองนอกมันก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะทีนี้ อ่าเริ่มผู้หญิงเข้ามาแล้ว ผมมาเห็นความเป็นอยู่นะความเป็นอยู่ที่แบบว่า อ่าผู้ชายผู้หญิงแบบต่างคนต่างแบบมาเจอกันแล้วมันพักรวมกันซี้แหมมันก็แม่นอยู่นะครับในแคมป์น่ะในแคมป์มันจะมีแบบห้องพักมันเป็นห้องพักรวมนะครับ แต่ว่าใน ในทางในมันจะมีห้องแยกอีกทีหนึ่งนะครับมันอาจจะมีห้องแยกอีกทีหนึ่งแต่ว่าใช้ไอ้ บางหม้องก็ใช้ไม้อัดกั้นบางหม้องก็ใช้ไอ้แผ่นจั่งซี้ แผ่นปลั๊กเขาเอิ้นแผ่นปลั๊กแผ่นเมทัลชีตหรือว่าแผ่นไอ้ แผ่นผนังนั่นล่ะแผ่นผนังแอ้มอีกทีหนึ่งบางหม้องก็ใช้ผนังเอ่อใช้ผ้าม่านกั้นเพราะว่ามันบ่มีวัสดุนะแต่ว่าบางหม้องเขาจะมีไอ้โมชาบางหม้องเขาจะมีไอ้ โกดังนะครับโกดังแบบไอ้ซ่อมแซมหรือว่าพวกเศษไม้เศษเหล็กหยังของนายจ้างจั่งซี้เราก็มาต่อเติมมาแอ้มเฮ็ดเองได้จั่งซี้แหมนะครับมันก็จะเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะแต่ว่าผมมาเห็นแล้วบางเทื่อ ผู้หญิงผู้ชายมาอยู่ ไอ้ในแคมป์รวมกันมีห้องทั้งทั้งทั้งในกั้นก็แม่นอยู่แต่ว่าบางเทื่อก็ห้องครัวเฮ็ดรวมกันจั่งซี้แหม คนหลากหลายหลายพ่อพันธุ์แม่มาอยู่นำกันจั่งซี้แหมบางเทื่อมันก็ อาจจะมี ปัญหาความวุ่นวายแหน่บางเทื่อก็ ผมก็บ่ได้เข้าข้างไผเนาะบางเทื่อก็เห็นมาหลายบางเทื่อผู้ชายก็กินเหล้ากินหยังก็ไปกวนผู้หญิงจั่งซี้ก็มี มันก็ต้องให้เกียรติกันนะบางที เพราะว่าเห็นแล้วบางเทื่อบางเทื่อผู้หญิงเขาก็บ่ได้บ่ได้มักรื่นเริงมักหยังเดะบางเทื่อเขาก็เอ่อมักเขาลางคนก็เขาก็มีครอบครัวมาแล้วเนาะบางคนก็มีครอบครัวมาส่วนหลายแล้วเขาก็ เออมาหาเงินจุดประสงค์ก็คือมาหาเงินคือกันนะครับแต่ว่าบางเทื่อก็พากันกินเหล้าเมาอิหยังจั่งซี้แหมแล้วก็บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับแต่ก็เว้าให้เห็นภาพรวม นะครับแล้วก็ไปกวนไปเคาะห้องเคาะหยังจั่งซี้แหม เพราะว่าหนึ่งอ่ามันก็แม่นอยู่บางเทื่อเขาอาจจะมีคู่ผัวเมียมาเฮ็ดงานแต่ว่ามันเฮ็ดงานคนละหม้องจั่งซี้แหมเมียเฮ็ดงานหม้องหนึ่งผัวเฮ็ดงานหม้องหนึ่งจั่งซี้แหมแล้วทีนี้คนในในแคมป์ในแคมป์ผู้หญิงก็จะมีผู้ชายแหน่บางเทื่อก็มีกินเหล้าสังสรรค์เฮฮาจั่งซี้แหมมันก็รบกวนกวนกันจั่งซี้แหมอันนี้ก็ต้องให้เกียรติกันนะครับเว้าถึงการให้เกียรติกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างมาเฮ็ดงานจุดประสงค์ หาเงินคือกันนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มาเว้าถึงนะ บ่ว่าแต่เมืองนอกเอ่อประเทศใดก็ ส่วนมากก็สิมี ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ มันก็สิแบบ อ่าบางคนก็ใช้ชีวิตส่วนตัวนะอยากอยู่ส่วนตัวเงียบเลิกงานก็พักผ่อนกินข้าวพักผ่อนก็โทรหาทางบ้านทางครอบครัวนะครับบางคนก็โทรหาเลาะอ่าลูกเมียจั่งซี้แหมมันก็เป็นสไตล์จั่งซี้อยู่แล้วนะครับบางคนก็บ่ได้ไปอยากแบบสุงสิงกินเหล้ากินหยังหลายกินไปก็เมื่อยนะเมื่อยก็ต้องมา พักผ่อนพักหยังมันร่างกายมันฟื้นฟู แต่ละคนมันก็ฟื้นฟูได้ได้ไวได้ช้าต่างกันนะ ก็หากินหยังที่มันมีประโยชน์มีหยังบำรุงไปนะครับให้มันได้ผ่านมื้อผ่านผ่านพ้นมื้อไปเพราะว่าต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเพื่อจุดประสงค์เดียวกันเนาะครับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับเรื่อง เรื่องอ่าหลายๆอย่างที่ผมเว้าเนี่ยผู้ชายผู้หญิงอยู่นำกันก็ต้องให้เกียรติกันนะครับผมก็เห็นมาหลายแล้วแคมป์ใกล้ๆนี่ล่ะแคมป์ใกล้ๆเนี่ยสี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยรัศมีร้อยเมตรเนี่ยมีแต่แคมป์คนไทยเฮ็ดงานนะครับบางคนก็อยู่สองคนบางคนก็อยู่สี่บางคนก็อยู่หกอยู่แปดอยู่สิบ ยิ่งอยู่หลายคนยิ่งวุ่นวายนะครับยิ่งหม้องพักแคบถ้าหม้องพัก แต่มันก็มีหม้องบางหม้องก็คืออยู่แปดคนเก้าคนแต่ห้องพักนอนห้องละคนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวจั่งซี้ก็ดีไปแต่ห้องครัวอาจจะร่วมกันก็อาจจะอ่าพบปะพูดคุยกันแหน่ทั่วไปบ่หยังบางคนก็ อยู่ห้องเดียวนอนผู้เดียวมันก็สบายใจนะมันเฮ็ดส่วนตัวได้นะเฮ็ดหยังส่วนตัวได้จั่งซี้แหม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะก็ให้เกียรติกันเนาะเฮ็ดงานต่างประเทศต่างแดนนะครับนี่ล่ะชีวิตเมืองนอก